สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆ มาฉลอง 1,000 ซับนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นะคะ มาค่ะ มาฉลองกันนะคะ
ฉลองเข้าป่าอีก
ฉลอง 1,000 ซับนะคะนางเอก
สวัสดีค่ะ มาฉลองกินไก่ย่างวิเชียรพี่น้อง ส้มตำก็มี มาเด้อ มาฉลองอยู่ป่านี่แหละ
เออ ใบไม้หลังกระจานเลย
มา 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 กินข้าว กินข้าว กินข้าว
เจเตอร์
ใส่แทนสับๆ นะ
อ๋อ
เจเตอร์ สวัสดีค่ะ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
จะชวนนะมั้ง
พอแน่โดยนะ เอ้ย ไม่ไปก็โดย
นิมนต์อาหารแปลก
ๆ มาค่ะพี่น้อง กินข้าวด้วยกันเด้อ
มาเด้อพี่น้อง ส้มตำจ้ะ
ส้มตำจ้ะ
ส้มตำแซ่บๆ
เออ ไอ้พวกก็ละแหงละแหง
ลาจะสาดกับเออ นี่ก็ได้จะได้ดีนะ
ก็แอนตอบเด้อ แอน
ครบเกณฑ์ในถอดเนี่ยใช่กันนะ ครบ เยเตอร์ เยเตอร์นะ
เบย อ่ะ มาละ เอ้ย กินข้าวเดี๋ยวจางไง
ไงก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อน
เอาก็เคาะ เคาะ
จ้า
เฮ้ย จ้าไก่ นี่
จ้าไก่ในหยัดละหง 1,000 ซับเนาะ
เดี๋ยวบอกเอาสิ ดูกระโชกเข้มทอดจะไปดูจ้านะ ข้าวถ่านนะ
เนี่ย จางแน่เนาะ
นะ นอน
ไปเนี่ย
เลาะ เลาะ เลาะ
ยังมาบ่อย
ยังมาบ่อย บ่อยแล้วฮะ
ตอนเตอกาซอกเข้าไปให้เนอะ อันจะสิบงเท
กาซอกที่หน้าเยอะ
ซอกที่หน้าบ่กา บ่กระดา
เราจะมองว่าซอกบ่กัดพอแรงแล้ว
ก่อนให้ดิ้ง ดิ้ง ดิ้งจากเจ้านี่นะฮะ โตดึฮะ กาซอก
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไก่ย่างวิเชียร ส้มตำจริง
ๆ น้ำจิ้มบะ
ดอกแรกแหกหมานเด้อ เห็ดปวก มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง ฉลอง 1,000 ซับเด้อจ้า นี่เด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดนำกันจ้ะพี่น้อง งามๆ จ้า นี่พี่น้อง เห็ดเด้อจ้านี่
จัก จัก นี่พี่น้อง นี่ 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 ดอกใหญ่ เอ้า ก็คืออยากจะจัง
พี่น้องนะคะเนาะ มาฝึกพี่น้อง
เดี๋ยว
ตามธรรมชาติของพี่น้อง
กำลังเล็กจ้ะพี่น้อง ยังบ่ทันใหญ่ส่ำใด นี่ นี่ นี่พี่น้องนี่ เห็ดเด้อจ้ะนี่
เดี๋ยวนี้ นี่
เสียเพิ่มวะ
ฟังรับรองว่าอาจารย์จะท กำลังซ้ำเนาะ
เห็ดหอมจ้าพี่น้อง นี่ เห็ดหอมเลยจ้า เอ้ย นี่เด้อพี่น้อง มาเก็บนำกันจ้ะ
ดอกหนึ่ง สองดอก
นี่ เห็ดหอมเลยจ้า เดี๋ยว เออ เห็ดหยังบ่นี่ เออ เห็ดหยังบ่ เออ เห็ดระโงกมันเถาถิ่มพี่น้อง เถาถิ่มหมดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เถาถิ่มหมด ไว้ให้มันเป็นเชื้ออยู่นี่ละ เห็ดหอม
มาได้ยินดีๆ นะ มัดไอ้บราง ให้มัดกะเวะ โอ้โคตรในตะกี้
เก็บนำกันจ้าพี่น้อง
เก็บเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย มอง ตะโก้ตะโก้
หลายหลายพี่น้อง
เดี๋ยวจอดหนึ่งโคตร
เอาละตะแอ ตะแอ เออ ตะละกะท้าย บ่ ไอ้พวกคือเกลี่ยจำนะ เออ กำลังจำ
อ่อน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 
พี่ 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 พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง กำลังน้อยๆ เด้อนี่เด้อ
นับลอยคือ
นี่ยังน้อยอยู่ นี่ นี่ยังน้อยอยู่เด้อนี่ อีก 3 มื้อเด้อพี่น้องเอ้ย จังมา
นับไว้เลย
นับไปเลยเด้อนี่เด้อนี่
ยายเตอร์ระวังว่าเป็นหมอนัดบ่
ยายเตอร์บ่ได้มานำดอกยายเตอร์
ยายเขียวติดยัง
ยายเขียวติดยัง
ว้า
นี่พี่น้องนี่ยังน้อยอยู่เด้อ อย่าเพิ่งมาเด้อมื้อนี้ มื้ออื่นก็อย่าเพิ่งมาเด้อ ยังน้อยอยู่
จุ่มจุ่ม
จุ่มจุ่ม นี่เด้อเห็ดนี่เห็ด เห็ดพี่น้อง นี่ไงเห็ด รังนกนะคะ ยังไม่มีไข่เลย งามบ่ งามบ่ มาเด้อ เก็บเห็ดนำกันจ้า นี่งามๆ เด้อพี่น้อง
พันก็แก้ลงไป
อยู่ข้างล่างแล้ว ดึงอะไรแล้ว ว่าน่ะนะ คืออะไรเนี่ย อยู่ในนั้นก็ตอกกระตาก
อุ้ย แก่ แก่ ถิ่มพี่น้อง เออ เออ ฉลอง 1,000 ซับนะคะพี่น้อง นี่
ของนางเอก
มันอยู่ มันอยู่ นี่ของนางเอกเด้อ นี่นางเอก
วาย พอกินอยู่พี่น้องเอ้ย สิเมือแล้วแหละ ค่ำแล้ว
ได้ส่ำนี้ก็เอา พี่น้องได้เต็มกระตาเลยนั่น เออ เห็นบ่ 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 เห็นบ่
เตี้ยเลยนะ มานะ
เต็มกระตาแล้ว ใกล้แล้ว
ให้จีพบลึบลึบ
ได้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง มันๆ จ้า ได้ผู้ละกระตานะ ได้คนละกระตาพี่น้อง อันนี้เห็ดลำโพงนะจ๊ะ
สิเมือแล้วเด้อจ้าได้พอกินอยู่
สิเมือแล้ว
คนละอิ่ม
อย่าลืมกดติดตามเจ๊แตคนในบ้านๆ ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ย ยายเตอร์หิวแล้ว กินปลากระป๋อง
ปิดของกันหน่อยมั้งเดี๋ยว
ลำโพงเด้อพี่น้องเด้อ โลโลโล ปุงลุงปุงลุงปุงลุงปุงปุงลุงปุงลุง
แมนแมนแมนพี่น้อง คือ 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 คือ
พอ